ครับ กรรไกรตัดกิ่งครับ มันบ่คมครับ ตัดใส่แฮงครับ จั่งขาดครับ ใส่เบิดแฮงครับ จั่งขาด นี่ครับ ครับ เบิดแฮง มันจั่งขาด ผมก็เลยมีวิธีครับ ที่ลับคมให้มันเข้าแบบง่ายๆ ครับ
ฝากกดติดตามช่องแบบของกร channel แหน่นะครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ มื้อนี้ผมจะพาพี่น้องมาลับคมกรรไกรตัดกิ่งครับ แบบง่ายๆ แบบประหยัดครับ มาชมกันเลยครับ ว่าเราจะทำจั่งใดครับ คือตัวนี้นะมันบ่คมครับนี่ ตัดกิ่งแทบจะบ่ขาดเลยครับ ครับ ออกแฮงจนมือสั่นครับ มาจัดการด้วยยาสีฟันครับ ครับ ยาสีฟันใส่มันทั่ว ทั่วคมของกรรไกรเลยครับ คือปฏิกิริยาของยาสีฟันมันจะทำให้คมเร็วครับ แล้วก็คมทน เอาพักไว้ก่อนครับ จัก 5 นาทีครับ จึงมาลับคมกันต่อครับ ครับ หลังจากครบเวลา 5 นาทีแล้ว เรามาเช็ดยาสีฟันออกครับ เอามาลับคมกันแบบง่ายๆ ครับ นี่ครับ คือหิน หินครับ หินลับคมครับ นี่ครับ ลับแบบง่ายๆ ถูไปเรื่อยๆ ครับ จนกว่ามันจะคม เพราะว่าถ้าเฮาใส่หินนี่มันจะคมทนครับ บ่คือใส่เครื่องครับ ครับ เริ่มคมครับ เดี๋ยวจะตัดให้เบิ่งครับ ว่ามันคมจริงบ่นะครับ ครับ คมอีหลีครับ นี่ คมเร็วครับ ครับ ดีกว่าถิ่มอยู่นะครับ ยังพอได้ใช้อีกโดนอยู่ครับเนี่ย ถ้าพี่น้องอยากมาลับคมเบิ่งก็เอามาทำตามนี้แหละครับ คือใส่ยาสีฟันก่อน พักไว้ 5 นาที เราถึงมาใส่ มาเช็ดยาสีฟันออก ใส่หินนี่ครับ ลับคม มันจะคมทน ดีกว่าใส่เครื่อง ใส่เครื่องเจียครับ มันจะคมได้ทน ก็เลยอยากให้พี่น้องเอาไปทำตามนี่ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและกดติดตามครับ คลิปหน้าผมจะหาเรื่องราวสาระดีๆ มาฝากพี่น้องอีกครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ฝากกดติดตามช่องแบบของกร Channel แหน่นะครับผม ขอบคุณครับ